เออสวัสดีครับ
เฮ้ยทำไมห้องนู้นมาบ่อยจังวะ
สวัสดีครับพี่ชาย
อยู่ว่าไงน้องชายเป็นไงแม่ทำกับข้าวอะไรไปวันเนี้ย
อืม
<laughs>
งงนะผมงงนะ
งงนะงงอยู่นะ
งง
<laughs> รู้จักไหมครับรู้จักผมปะชื่อเกมคุณไหมเสียงคุณไหม
อ๋อ
เพื่อนมาเนี่ยเพื่อนเราปะอ๋อ
เพื่อนผมเพื่อนผม
ใครอ่ะ กูรู้แล้วกูรู้จำได้แล้วที่เขาทำคลิปกับพี่แบงค์อ่ะผมจำได้
ก็นี่แหละก็นี่แหละก็นี่แหละ
พี่แบงค์ <laughs> เอ้ยพวกเรายังไม่นอนเหรอ
ยังครับพี่
เอ้ยดีดนะดีดนะ <laughs> งั้นเดี๋ยวเอาพอกันไปแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ขอไปสุ่มต่อนะครับ
ดีดนะดิ เฮ้ยมีคนมามีคนมา
คุณมาเหรอ โอเคเชิญมาโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาดิ
ไก่
ว่าเขาไก่อุ้ยคนนี้ก็เล่นแค่ perfect shot พี่แค่ perfect shot
ใช่เหรอเขาอยู่เพอร์เฟกต์เหรอ
ของปลอมเปล่าไม่ของปลอมของปลอมอะคนดังเนี่ยพี่นะเขาพิมพ์อยู่หน้าใช่แค่ใช่แคนจริงแคนจริงพี่
แค่จริงเหรอ
ใช่ใช่เนี่ยอายุเคเนี่ยเป็นหัวหน้าแคนเนี่ย
RUK 999 PS เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่นี่แหละนี่แหละแคนจริงครับเนี่ย
เฮ้ยมาอยู่แค่ผมปะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเชิญเลยเชิญเลย <laughs> ไม่ถามด้วย <laughs> ไม่ถามด้วยเชิญเลย <laughs> รู้สึกว่าจะเป็น ลูกแคนของ PS นะครับ Perfect Shot นั่นเองนะสุ่มมาเจอกันยังไงก็ไม่รู้นะรับแคนด้วยแล้วกันนะครับ
แล้วเขาคือใคร <laughs> ยังจะให้เขาห้องแคนอีกอะ เหมือนน้องเขาจะมีช่องด้วยนะคนเนี้ย
โอเคเดี๋ยวงั้นผมขอไปสุ่มต่อแล้วกันนะครับ
อ๋อจริงๆพี่หล่อจริงนะผมไม่ได้พูดเล่นนะ
ธรรมดาแหละ
<laughs> โอ้ชัดเลยเสียงหัวเราะดีใจอ่ะ
มีอะไรจะถามเปล่า
มีอะไรจะถามไปแบบ Q&A ป่ะ
<laughs> ผมอยากรู้อายุพี่
20ครับโอเคผมขอสุ่มต่อแล้วกันนะใช่
โอเคครับพี่เดี๋ยวผมขอแคปรูปหน่อยได้ไหมพี่ขอแคปรูปหน่อย
โอเคโอเค อ่ะได้ครับได้
เดี๋ยวแป๊บนึงเออดีใจอะเอาโทรศัพท์ไปแคปมา เอาค้างเฉย
เฮ้ยมีคนมาผม
ตายแล้ว
ไอ้แบงค์ทางนี้โทรศัพท์ค้างอยู่
โอ้ยตายแล้ว
อ่ะ
เออได้
ฮะ
ได้ไหมครับได้ยัง
แล้วพี่ขอบคุณครับพี่
โอเคครับโอเคครับ
จุ๊บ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 
<laughs> แย่แย่แล้วแบงค์มีความคิดเห็นอะไรเหรอ
ผมรักพี่นะคะจุ๊บจุ๊บ
พี่ก็รักหนูเหมือนกันนะจุ๊บจุ๊บ
ไอ
เป็นแฟนกันไหมจุ๊บจุ๊บ
เอาเลยแบงค์
พี่พร้อมปะล่ะ
พร้อมนี่น้องอะพร้อมมาเปล่าสะกดคำว่าคุกเป็นไหม
เขาอาจจะเสียงน่ารักเฉยๆเขาไม่ได้เด็กหรอกเออ
อ๋อ
โอเค
อายุเท่าไหร่
หนูอายุ7 ขวบ
เขาบอกเขาอายุ27ขวบ
มึงอะไม่ติดคุกหรอกมึงโดนโซ่ตีนกู
งัดทักงัด
ใจอ้ายบ่ได้แข็งคือหำ
ฮ่าหาใหม่แข็งอยู่เด้
<laughs>
อีหยังหำหำมันนะ เป็นแฟนบ่
มีผัวอยู่แล้วครับ
โอ้ ไอ้ไม่เมียอยู่แล้วเอ้ยเหมือนกันรักกันได้อยู่
บ่ได้ หำหน่อย
อ๋อ
เจ็บใจสุดๆไปเลยเว้ยเจ็บใจสุด
แล้วออกไปเลย
เจ็บใจสุดๆไปเลยเว้ย ด่าแล้วดีเลยเว้ย
พี่เป็นใคร
ลุงพลครับ
ลุงพล
จำเมนูได้ด้วยเฮ้ยมีคนมา
โคตรปั่น
สวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยไปไกลดิสาวมาละไปไกล
พี่วินเปล่า
ใช่ครับใช่
เฮ้ยผม FC พี่รับ F ผมหน่อยได้เปล่า
อย่ารีบเพิ่งรีบดิวะ
แล้วพี่นะผม
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่ผม
เฮ้ย
เพื่อนกูต้องเจอวิ่ง
เฮ้ย ไอ้สัส โอ้โห FC จัดเลย
ผมจะเป็นลมแล้วพี่ ผมจะเป็นลมแล้ว ผม FC นะพี่ผมติดตามพี่ดูคลิปพี่ทุกคลิปเลย
เออโอเคโอเค
เฮ้ยพี่วินใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ใช่ครับเขาอยู่วัดใช่ไหม
อืม
อุ้ยแถวบ้านเขาน่าจะเฮี้ยนสุดๆไปเลยว่ะแว็ก กลัว สรุปเรากลัวไหมเนี่ยเรากลัวผีไหมเนี่ยสรุปเนี่ย
ก็กลัว
ระวังนะระวังนะอยู่บนเพดานนะ
<laughs>
โผล่มาในโถส้วมอ่ะ ผีลงเหลือมไปเฮีย น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งถ้างั้นก็เดี๋ยวพี่ขอตัวไปสุ่มต่อนะครับจะได้เป็นรบกวนเนาะ
หนูชอบอะไรอ่ะ
ชอบอะไรก็ได้ที่ชอบได้ชอบหมดแหละ ชอบอะไรได้ชอบไปเถอะ
ก็เป็นอะไรของเขาอะพี่
<laughs> กูรออยู่เลยแม็กกูรออยู่ <laughs> กูรอจังหวะนี้เลย
ฮัลโหล
อย่าง
เอ็ดอหย่างอยู่
<laughs>
มีแฟนยังครับ โอ้เขาน่าจะมีแหละพี่ผมหมดสิทธิ์แล้วอ่ะโอ้ ว่าจะเติมให้สัก10,000โอ้ไม่เอาแล้วพอแล้วหาว่าอื่น
โดนมาแล้ว <laughs> โอเคสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะสุ่มหาคนปิดคลิปให้เราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปิดคลิปให้หน่อยครับ
ของงี้เหรอ
เยี่ยมว่ะ
<laughs> ยังวะ <laughs> ออกมาแล้ว